เป็นอริยทรัพย์เอา ผู้แสวงบุญ ท่านใดประสงค์จำนงหมาย
อันนี้เป็นคิวที่ลงวัดพวงนะครับ
แม้แต่จะเป็นขาลงกลับมา
ถือบัตรลงขาลง นะครับกำลังตกแต่งใกล้เคียง
ก็ร่วมแรงร่วมใจร่วมศรัทธากันเนาะ เป็นบุญอาหารบุญข้าวบุญน้ำมาจดชื่อให้กับ
อันนี้ก็จะเป็น คิวรถนะฮะ
นักศึกษา
โดยการควบคุมนะของทหารเหมือนเดิม
ที่เลี้ยงสัตว์
นะครับ
จดชื่อจดเสียงจดนามไว้ด้วย มาลงจอมาแม่และก็ฉลูนะครับ ลงกับปีชงก็
อันนี้กำลังตึงพื้นที่จัดระเบียบ
ไปลงตัวพระสวย จะสวย
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น
ผ้าแพรสัตว์
ยานสำหรับ
ก็รับกันไปไหว้ไปพักแล้วรีบไป
มือถือ
ไปมาลากลับโชคดีมีชัยในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประชูคุ้มรักษาแต่ประสบความสุขทุกเวลา
คน
มีเงินตราในนั้นตลอดไป
ไปนะฮะเดี๋ยวไปด้วยกัน
คณะใดศรัทธาใดจะรับเป็นเจ้าภาพ
ไปด้วยไปด้วย <coughs>
เป็นกองทุนที่จะรับข้าวปลาอาหาร สามารถมาบริจาคได้ใน สงฆ์อย่างผู้นี้นะครับมีพระ สำหรับที่จะคอยชี้แจงแถลง
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
การให้แก่พระคุณรับทราบ
คน
ความแก้
บรรยากาศนะฮะ ปัจจุบันของปี สองพันห้าร้อย
ชื่อนามสกุลแล้วก็
หกสิบเอ็ด นะ จะเป็นอย่างนี้
เป็นนำเอาไปส่วนกับขอจะสัก
นะครับ
ผู้แสวงบุญท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพข้าวน้ำโรงทานโรงครัว
เป็นอย่างนี้ฮะ ตอนนี้เขาจะเอาขึ้นเที่ยวเดียวลงเที่ยวเดียวหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อย นี่ครับ นะบรรยากาศอย่างที่ผมพาไปชมนะครับ มันก็จะ อ่าไม่คงที่ไม่คงทนก็ยัง สับสนอยู่นะเหมือนยอมยอมไงชอบกลไม่รู้ นะครับ ดูดูแล้วมันบางเวงแต่แต่คนมาเที่ยวหรือคนมาศรัทธาเนี่ยเขาไม่รู้นะเขาก็ เอ่อสนุกสนานในการของทำบุญ แต่ภายในครับยังขัดแย้งกันอย่าง สิ้นเชิงนะครับ เรื่องการตั้งตู้เอ่ยอะไรเอ่ยพื้นที่แบ่งกันไม่ลงตัวนะแต่เราจะได้รู้นะเหมือนผมรายงานสดไปเมื่อตอนเปิดเขาปีนี้แหละนะครับ มันก็ยังวุ่นวายแต่คนที่เขามาทำบุญเนี่ยเขาทำบุญนะครับเขามาทำบุญใส่ตู้ให้พวกเรา แต่พวกเรา นะฮะคนที่ดูแลหรือบริหารนี่ก็ยัง ยังมีหลายฝ่ายอยู่นะตอนนี้มีทั้งสามฝ่าย แต่ก่อนบริหารด้วยฝ่ายเดียวนะครับคณะสงฆ์ตอนนี้กลายเป็นมีคณะสงฆ์บริหารแล้วก็วัดกระทิงแล้วก็จะมาทางทางอำเภอผู้ว่านะฮะ แล้วก็เอาทหารมาควบคุมดูแลอยู่นะครับ คนไปแสวงบุญเขาก็มีความปลื้มได้ขึ้นนะครับ <coughs> แต่คนทำบุญลดน้อยลงนะ ค่าของเงินลดน้อยลงนะครับเมื่อมันมีการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ คนทำบุญจะน้อยลง
ใส่
<coughs> ที่จริงทำประเพณีเนี่ยทำให้แนวของพระพระสงฆ์ที่เคยทำมันก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้มัน มีหลายฝ่าย นะครับ แต่ก่อนรถจะวิ่งลงเอ่อครึ่งครึ่งทางนะมาถึงกลางเขาระยะทางห้ากิโลจะเปลี่ยนรถนะครับตอนนี้มันมีความได้เปรียบกับเสียเปรียบเรื่องคิวรถ นะครับ เรื่องของคิวรถการได้เปรียบที่เปรียบเพราะมีส่วนของวัดกระทิงนะฮะ วัดกระทิงเนี่ยคนขึ้นได้ยาวนะครับก่อนปีหกศูนย์ นะครับขึ้นยาวเลยเที่ยวเดียวสองร้อยตีลงไปกลับได้ แต่ถ้ามาเจอในในเขตของตรงนี้คือจะเป็นครึ่งทางนะฮะก็เกิดการได้เปรียบและเสียเปรียบ ของผู้โดยสารบางคนบอกฉันไปขึ้นเที่ยวเดียวดีกว่าขึ้นวัดกระทิงขึ้นเที่ยวเดียวเลยนะถ้ามาตรงนี้ไปขึ้นสองเที่ยวมันก็เลยการได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนกันนะครับเรียกว่าชิงพื้นที่นะฮะชิงพื้นที่ต่างๆ
อารมณ์เมื่อไหร่
<coughs> อันนี้ที่ที่ผมนั่งมาเนี่ยคือเป็นรถของ ทางวัดพวงหรือคิวรถนะฮะที่มีคุณพี่ สีน้ำเขาดูแลอยู่นะในส่วนอันที่ตามมาเนี่ยเป็นหน้าที่ของอำเภอ นะตอนนี้นะสีชมพูเนี่ยนะครับ จะเป็นของอำเภอนะดูแลนะสีชมพู ก็จอดอยู่ที่หน้าอำเภอ
ครับเขาเสียงเขาเรียง
นะครับ
เขาเรียงเขาค้าง
เขาจะแบ่งสีกัน หลวงพ่อก็จะออกมาสีเขียว ของสีชมพูนี่ก็จะอยู่ที่ ของอำเภอของพระบาทนี่ก็จะอยู่ที่สี ฟ้านะฮะ นี่รถอำเภอนะ